สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมใหม่ ROV นะคะ วงแหวนสุดหลอนเพียง 5 คูปองมันการันตีสกินถาวรใน 250 คูปองนะคะ คลิปนี้ก็เช่นกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะ ซึ่งคลิปนี้นะคะมารีวิวกิจกรรมนะคะแต่วันที่ 7 ถึง 13 นะทุกคน ก็นานอยู่นะ ประมาณ 7 วัน คือช่วงนี้คลิปอาจจะช้านิดนึง อาจจะไม่ได้แบบเที่ยงคืนปุ๊บกิจกรรมมากิจกรรมมานะคะ คือเพราะว่าเราอะก็ติดงานอะไรอย่างงี้นะทุกคน ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้นอนเลย ก็จะแบบ แต่ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ เดี๋ยวคลิปลงแรงก็อยากทำอยู่นะคะ รอแบบเคลียร์อะไรให้มันเสร็จก่อนนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็กิจกรรม ROV เยอะมากนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวเรานะคะกดมาตรงร้านนะคะนะ กดมาตรงไอเทมนะคะ ซึ่งมันจะใช้แหวนลึกลับนะคะ ในการสุ่มคูปองเราไม่พออยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองซื้อสัก5ซื้อสัก 2 อันนะคะนี่ก็จะได้แหวนลึกลับแบบนี้มาแล้วนะคะ คือไม่ได้ใช้คัมภีร์ขั้นสูงนะ แต่คัมภีร์ขั้นสูงเราก็แอบมีเยอะอยู่นะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นกรอบโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ ซึ่งกรอบโปรไฟล์องค์เหมียวจีเนี่ยแอบมาบ่อยอยู่นะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ มีกล่อง skin สุดหลอนด้วยนะคะ เลือกรับ1 skin เฮ้ย อันนี้เป็น skin ตัวซูก้านะคะ โอ้โห สวยน่ารักมาก สวยงามนะคะ ถัดมาเป็นยีน่านะคะ เป็น skin ระดับ limited สีส้มเหมือนกันนะ ไปคิวเลน limited สีส้มนะคะ มีซานิดด้วยนะคะ limited สีส้ม เหมือนเราข้ามมาเลเตอร์ไปนะ limited สีส้มนะคะ ก็จะเป็น skin แบบองเหมียวจีออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนจีนกันเนาะนะคะ ก็จะมีเป็นท่าเต้นอเลเตอร์ มีรูปโปรไฟล์ด้วยนะโอ้ยรูปโปรไฟล์ยีน่าสวยมาก แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ warp นะคะ กับเอฟเฟกต์วิ่งถาวร ซึ่งไม่สามารถสะสมเหรียญในการแลกได้นะคะ เรารู้สึกว่าแอบ fail อยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูแล้วจะมาพูดถึงราคานะคะว่าเป็นวงแหวนเวทที่น่าสุ่มไหม เปอร์เซ็นต์นะคะ skin ถาวรนะอยู่ที่ 0.14 อุ้ยแต่กรอบโปรไฟล์อะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า skin นะ แล้วก็มีท่าเต้นเอฟเฟกต์แล้วก็ที่เหลือจะเป็นอีโมจิเอฟเฟกต์นะคะ เดี๋ยวลองสุ่มไปเลย เดี๋ยวเราจะวาดยันด้วยความรักนะคะ ตอนนี้ก็วาดยันกันไปเป็นที่เรียบร้อย ลุ้นอะจะได้อะไรอะอีโมจิเย่สุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปมา คิดว่า2ครั้งอะไม่น่าออกหรอกทุกคน จะได้เป็นอีโมจิอีกแล้วนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ 10 คูปอง ตอนนี้ก็คือยังไม่มีตังค์เติมเกมนะ เดี๋ยวสักรอๆนะคะ สักอาทิตย์หน้านะทุกคน หวังว่าจะทำคลิปที่มีคุณภาพมากกว่าอาทิตย์นี้นะ ซึ่งมันแบบเพิ่งปีใหม่อ่ะ แบบเพิ่งปีใหม่สดๆร้อนๆนะ ก็แบบโอ้ฉันยังไม่ได้นอนอะไรเลย อะไรประมาณนี้นะ รู้สึกยังแบบยังไม่ได้พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ก็คือซึ่งวงแหวนเวทนี้นะคะ มันราคา skin อยู่ที่ 250 คูปองนะ เราพูดถึงนะคะ เป็นราคาปกติของ skin อยู่แล้วนะ ซึ่งมาในวงแหวนเวทอะก็คือแบบเขาอยากให้มาสุ่มมาเล่นกันแหละ เพราะว่าเห็นเอาแบบกรอบโปรไฟล์วิบวับอะมายั่วด้วยนะคะ ซึ่งกรอบโปรไฟล์วิบวับอะมันออกยากนะทุกคน ถ้าขั้นต่ำเลยนะ ก็ประมาณ 1,800 นะ ตาม step ที่เราเคยเปิดนะคะ เคยเกลือแบบเน้นๆเต็มๆคาราเบลนะคะทุกคน ก็มันก็ตกเฉลี่ยกรอบละ 1,800 ถึง 2,000 นะคะ แต่ถ้าสุ่ม 1,800 ถึง 2,000 เนี่ย อาจจะได้ skin เยอะนะ ก็อาจจะได้ skin หมดนี่นะคะ เราคิดว่าน่าจะคุ้มนะสำหรับใครที่สุ่มเยอะๆเอากรอบโปรไฟล์นะคะ แต่ถ้าสุ่มแบบแค่ skin เดียวอะไรเงี้ย แต่ skin อะบางทีอะมันก็จะมาในกิจกรรมอื่นที่อาจจะราคาถูกกว่านี้นะคะ แต่นี้มันก็จะมีท่าเต้นแล้วก็รูปโปรไฟล์ก็ถือว่าก็คุ้มไม่ได้แย่ที่ก็จะลองหน้าสุ่มนะ แต่ถ้าใครสุ่มเอากรอบโปรไฟล์จำนวนเยอะๆนะคะ ก็จะคุ้มมากกว่าเพราะว่า 1 skin นะคะ การันตีใน 250 คูปองนะคะทุกคน จริงๆนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ก็คือปั่นวิวให้เราได้นะ เราจะได้มีตังเติมเกมเอาไว้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ